ช่วงต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กราบสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเฮียวัวเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ที่ค่ายเกม CQ9 นะฮะ ฟาชัยเซนนะฮะ วันนี้พวกเฮียพกทุนมาที่ 6,700 นะฮะ เฮียขอปรับเบ็ดไปเลยแล้วกันนะฮะ มาดูกันนะครับวันนี้เฮียจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะฮะ ไปต่อฮะ อ๋อ ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ มา เอาดิไอแปะอ้วนมาดิ แปะอ้วนจ๋ามาดิ โอ้โหย จ่ายแบบนี้ยังไง โอ้โหยอย่างแย่เลยครับผม ยังไงฮะโอ้โหจ่ายมา2 บาทบ้าบอฮะ โอ้โหดอกนี้ไม่จ่ายอีก ไอ้ ยังไงต่อครับพี่โอ้ ยเพิ่มเบสดิครับเปิดโทโบไปเด้ โอ้โห อะไรมาจากเค็มขนาดนั้น ไปต่อครับยาวๆเลยครับลูกเพ่ จ่ายกูหน่อย กูค่อยหายเหนื่อยหน่อยครับ โอ้โห scatter กำลังจะเข้าแต่ไม่เข้านะฮะ มา2 ตัวตัวที่3หายนะฮะ สุดจริงสุดจังนะฮะ มาครับ เอาดิ โอ้โห ว้าวสะบัดเลยว่า ยังไง มาดิ โอ้โห มาดิ โอ้โหทุกคน เงินลดอย่างเร็วอะฮะ โอ้ยตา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 ยกูตาย โอ้จ่ายกูหน่อย โอ้ย ยังไงไอ้แปะอ้วน ไอ้แปะอ้วนจ่ายกูหน่อย ท่านเซียนครับจ่ายผมหน่อย โอ้โหทุกคนดูเงินลดอย่างเร็วเลยฮะ เจริญเจริญเด้อไอ้แปะ ไอ้แปะมึงจ่ายกูหน่อย โอ้โห ตาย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  scatter ก็ไม่เข้าวาย โอ้ย จ่ายผมหน่อย โอ้โหว่าวสะบัดว่ะทุกคน ดูดิ วันนี้กูจะเกลือหรือไม่ครับ เอาดิ ไอ้แปะ ไอ้แปะ เออ จ่ายกูหน่อย เฮ้ย จ่ายแบบนี้โอ้โหไม่เป็นไรครับ มา วันนี้หมดเป็นหมดฮะมาดิ สู้ตายว่ะเอาดิ โอ้โห เข้าสักทีไอ้เวน ไป มาดิ ว้าย รอตั้งนาน โอ้ย มาดิ ดอกนี้ยังไงอะ คูณเท่าไหร่ คูณ5ไปดิ มาดิเบรกเวนไปดิฮะ มาดิ จะได้เท่าไหร่ครับ ได้มา 1,600 นะฮะ สุดยอดเลย ไปต่อดิครับ ไอ้แปะ มึงจ่ายได้แค่นี้นะมึง ไปต่อดิครับ เอาดิ โอ้โห ว้าวสะบัดว่ะ ได้มา 1,600 ครับทุกคน สุดยอดไหมล่ะแดกเก่งชิบหาย มาว่ะ เอาอีก มาดิ โอ้โห แมงโคตรสุดครับ ไปต่อฮะ ยาวๆเลยลูกพี่ บอกมาอีก120 บาทครับ มาดิ เฮียวัวจัดให้ฮะดอกนี้ยังไง เอาว่ะ โอ้ย มาดิบวกมาอีก240 บาทฮะ scatter มึงไม่เข้าให้กูว่าเมื่อกี้ เฮ้ย เอาดิ วันนี้หมดเป็นหมดฮะ ได้เท่าไหร่ก็เอานะฮะ ถ้ากูได้กำไรกูหนีจริงๆอ่ะกูพูดจริงๆอ่ะ มาดิ โอ้โหไม่ต้องจ่าย บวกมาดิ โอ้โห ทุกคนดูฮะ ว้าวไหมฮะ ว้าวสะบัดไหม มาดิ จ่ายไหมล่ะจ่ายดิ ไอ้แปะ มาดิครับ scatter ไม่มาอีก สวยงามตามท้องเรื่องฮะ เอาว่ะ เงินกูก็ลดเสือกไม่จ่ายอีก ยังไงฮะ ได้อีก8 free game นะฮะ มาดูกันนะครับว่า จะเกลือหรือไม่นะฮะ โอ้โห เอาว่ะ คูณ3คูณ2ได้เท่าไหร่วะเนี่ย ดอกนี้ ไปแล้วครับ600 700 800 1,000โอ้โห 1,300นะฮะ เอาว่ะทุกคน ยังไงเฮียก็สู้ตายนะฮะจังหวะนี้นะฮะ มาดิไอ้แปะ โอ้โห มึงจ่ายกูนิดๆหน่อยได้เปล่า มาดิ ได้บวกฟรีเกมมาอีกนะฮะ มาดิ โอ้โหว้าวสะบัด เอ้ยกู มึงต้องจ่ายกู ไอ้แปะมึงต้องจ่ายกูมาดิ เอาว่ะทุกคน คูณเท่าไหร่วะ คูณ5ไปดิ เอาดิ ไปแล้วครับ400 500 600 700มาดิ มาดิ เอาว่ะ super win แล้วว่ะ มาดิ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ เอาว่ะ ได้เท่าไหร่วะ ดอกนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โหทุกคน เวงขึ้นไปแล้วครับ ได้เท่าไหร่โอ้โห 5,000 ฮะดอกนี้ ไปดิครับรวมยอดดิครับ โอ้โหได้มา 7,000 ฮะทุกคน รวมยอด 14,000 นะครับวันนี้เฮียก็บวกมาเยอะแล้วนะครับเฮียต้องขอตัวลาก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนฮะวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย